ว้าวว้าวว้าวโอ้โโอ้โหในไลนคะแนนกระเดวกระเดี่วกระเด่วอยาเนะเนี่ยสวัสดตอนเช้าเลนิมงสบัยดีตอนเาาเนาะตอนนี้ก็ในเวลาห้าโมงเนาะพเากำลังจะพยายามใส่กุ่มเนาะมาเบิ่งว่าสีดายไรือสิบมดจะดีเลย ล้างที่สองคนลังที่ห้องมันใจที่สุดนอนคือแด่ไล่เราล้านล้งก็รเก้มนี้หนออ่ะยี่ยี่ป้าพี่หโอ้ปวยใจเอ้าป้าตัวนี้ลั้ีงต่างใจใส่ป้าเราปวดใ่กลุ้มเราไเลยประดั เคเนาะมาเบิ้งลังที่สามเนาะมาเบิ้งลังสุดท้ายเนาะทังนี้เป็นลังทับิดเนาะของสนหน่ะเนาะเขาใส่ขึ้นเลยเป็นลังทงนิดแต่ว่าน้ำมันขึ้นเนาะเบิงื้องนี้ทางน้ำมันขึ้นเนาะน้ำเวลาทางน้ำมันขึ้นแบบนี้เวลากุ้งมันไต่ขึ้นมามันจะขึ้นไปเลยไปเลยเนาะมันจะปัดปูเข้าไปแต่ว่าใส่ห้องอมมากลางเวิญญาณมันถ่วงด้วยน่าจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ใดนะทีนี้เพราะว่าน้ำมันถ่วงไปเลยว่าอยู่คนเลิกนี่เคืออะครับว่าคนเลิก ลังที่ซองมาเป็นลังแถวผิดวังเนาะล้างแถวหมันใจที่สุดหรอกตั้งใจเหยียบดีซุดเนาะแต่ว่าบรไดัยกรได้ยตาเลยเพราะว่าน้ำมันถั่วเนาะอ่ามีเฉยเลยหันนี่นะตาโตเป็นน้ำข้นยาบดีกว่าบรได้เนาะถั่งแหล่ยาวแม่งได้ปักลายเออเราใส่ลังทั้บอิดล้างที่หนึ่งกับลังที่สอง โได้เนาะเยอขึ้นเยอขึ้นกันมาหนึง่งว้าวว้าวว้าววว้าโอ,าโอา้โอ้ได้ลายที่คะแคิดว่าลายจะตายจริง่ได้าาด <c oughs> าาาาลายโป้เดบ๋หน้ามาันพึ้นง่า,ายเลย ได้แลได้เลโอเคเราพ้นงานร่วมวันนี้แนละ้วกำลังเหลือกกนะุ้งนอสีเห็ดกอยกินอาหารเสาอยู่นี่เลยเนาะบรรยาการยามเสาโคตรด,ดีเลยเนาะอยู่บ้านเขากินข้าวเสาอยู่นี่เลย ี่มันไส้หนำเซกองเนาะไส้หนำเซกองอยู่แข่งอาตปือเหาไล่ลงไปไส้หนำเซกองไปรวมโอ้สมองไส้พูรัวงเหางามขนาดต้นเสาองมันเป็นไส้พูรัวงเนาะไส้พูที่ยาวที่สุดในประเทศลาวเนาะมันแบบยวาวต่อกันไปเลยดิ่นกระเด้ากระเด้ากระเด้าอย่างเนาะมันเสียบตาบติด <laughs> ดิบด่บเลย สังว่ากุ้งเนี่ยเอามาก่อยเห็นเป็นกุ้งเตี้ยนแบบนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะอาหารพื้น,นบ้านนะเนาะว้าวโอเคเนาะตอนนี้พวกเฮาก็เห็ดมาเป็นทีบหอยเนาะก่อยกุ้งสดๆเนาะกินอยู่กับแคมเซแลวเนาะใส่ๆส่กุ้งมากล้วก็มาเห็ดกินกับแคมเซเลยบรรยากาศถือว่าสุดยอดเลยเนาะมันนี้ก็มาใส่ๆสกุ้งกับนองไายเนาะได้ประมาณโลป้ายเนาะเกือบเขาสองโลพุนแหละ คือว่าได้ไลัยพอสมควรเนาะขอนิ้วมันห่อนเนาะวันนี้เราลุกแต่เสาหนึ่งเขาว่าเตรียมโดยเฉพาะบรรยากาศยามเสาเนาะและเอเลยเฮาดูเลยวันนี้มาสองคนเนาะ,นนะนกินซ้อมกันเสียบ <c oughs> อ๋อก้อยกุ้งยังดินกระเดากระเดาอยู่เดี๋ยวสดๆตอนเสาแหละขอนิ้วมันห่อน

พักนอกเนาะพักแกมเใามหมดเลยพักนอกแล้วก็น้ำบาง nhà เนาะหอมเนาะมันมีน้ำยี่งก็แก้มเราใหม่ยี่งก็ก่อยกลุ่มกับคักพักกันแย่งเนาะพักกันแย่งอยู่หน้าเนาะเก็บมาเมดเสร็จเลยเก็บพักกันแย่งนี่พักกระโดนน้ำเนาะเก็บมากับ chụp mà gặp kèm nạm lên chụp nó xì lên thác nhà đi bộ hát tâm kèm bản kèm nà hát tâm kinh tâm mi tâm cửa không mì nói chứ nói mi lai like, kinh like. bộ biển biển phải đó Hãy <laughs> subscribe <laughs> จะมาใส่เดือนยนี่เดืยยดอยไล่สุดจ็กโลสี่สี่โลโอ้ตัวเดือยไล่เนาะอันนี้ก็บ,บริษายหลายปีเนาะเคยใส่ตั้งแต่ตอนเหี่ยนประมาณเม่อสี่โมหาเมื่อใส่ใส่กูหลังจากหลังจากไปเหี่ยนต่ออยู่เวียงกรับบริษายเนาะปลาประมาณเกือบเขาปแปดเกาหลีคนละเนอเมื่อใส่เป็นมือแรกเนาะ ในี๋ยวรวบป้ายเนาะคือว่าเดี๋ยวพอสมควรเนาะหลักเะโอเคอยู่จะเหมือนนกเคยครับร้านมาใส่เห็นสองโลสามโลบรุดเนะาะใส่บอลเดียวก็หนี่แหละแต่ว่าจะพิสูจน์ใจบุหูเน,ะนาะบุนี่เดี๋ยวรวบไปอาหารปลอดเคม,มีเนาะอาหารธรรมชาติเนาะ <c oughs> กินแบบบานๆเราวิธีชีวิตเนาะเดี๋ยงง่าย แล้วเบื้งคิมนี่ยก็อย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจของเขาเนาะสนับสนุนการคนเราเขามันผ่านมาหลายวันหลายปีแต่ความทรงจำที่ดียังเป็นเพื่อนกันอยู่ยาวคิดฮอดคิดฮอดใบหน้าของ หัวเจ้าคิดเห็นภาพวันเก่าเๆวันที่พวกเขาเคยิีน่วมกันหอยยิ้มหัวล้อหอมใอยอยู่เคียงข้างกันทุกหัวสุกหัวสัน หลังจากที่เรามาอาบน้ำเนาะโบเคยห่างกันไปไปปกกม่ไ <ป S 1> น,นี่กเกี่ยวไม่ใช่เกี่ยวเพื่อนเออถึงตัวจะห่างไกลแต่หัวใจยังผูกพันยังคิดฮอดทุกทุก